สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool หรือเป็นช่อง Everything for Your Pool ครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาฝากครับสำหรับลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าคนสำคัญทุกท่านครับ ของ WinWinPool นะครับยังอยู่ในเทศกาลของวันแม่นะครับในช่วงนี้นะครับ เราทุกคนได้มีโอกาสระลึกถึงคุณ ของแม่นะครับซึ่งเป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นวันแม่จึงเป็นวันที่ดีมากๆผมวิชาเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะช่วยนะครับส่งเสริมให้ นะครับเทศกาลนี้มีความสำคัญนะครับ เทศกาลวันแม่ครับผมมีโปรโมชั่นตรงกับวันแม่นะครับของประเทศไทย นะครับวันที่ 12 สิงหาคมผมมีโปรโมชั่นลด 12% นะครับทุกรายการในหน้าเว็บไซต์ WinWinPoolshop นะครับ ลด 12% ตามเงื่อนไขสั่งซื้อสินค้าตั้งแต่ 1,000 บาท เป็นต้นไปนะครับลด 12% จากราคาหน้าเว็บไซต์ ทุกรายการนะครับตั้งแต่ 1,000 บาทเป็นต้นไประยะเวลาครับกำหนดตามเลข 12 ซึ่งเป็น เทศกาลของวันแม่นะครับวันสำคัญของพวกเรา นะครับ 12 ถึง 19 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับได้ส่วนลด 12% นะครับ โปรวันแม่ วันที่ 12 ถึง 19 สิงหาคมลด 12% ทุกรายการ เงื่อนไขง่ายๆเพียงท่านสั่งซื้อสินค้าตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไป นะครับนี่คือโปรโมชั่นที่สูงที่สุด ในปีนี้ของ WinWinPool ครับเราไม่เคยลดถึง 12% แต่อยากใช้เทศกาลที่สำคัญนี้ให้ความสุขกับ ลูกค้าของพวกเราทุกท่านอยากให้พวกเราใช้ตัวเลข 12 นี้เป็นตัวเลขของการระลึกถึงพระคุณของแม่นะครับ คนใดที่ระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ จะเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนครับ วันนี้โปรโมชั่น วันแม่ลด 12% 12 ถึง 19 สิงหาคมนะครับเท่านั้นนะครับมีโปรโมชั่นที่พิเศษสุดๆมาฝากอย่าลืมเช็คสินค้ากับทีมงาน WinWinPool ได้ทุกช่องทางนะครับโปรนี้มีระยะเวลาจำกัดนะครับเช็คสินค้าด่วนนะครับเผื่อสินค้าตัวไหนหมดก่อนเพราะว่าโปรนี้มันเป็นโปรที่ถูกที่สุดไม่เคยลดราคาเท่านี้เลย ลด 12% เกือบจะเท่าราคาทุนเลยนะครับมีกำไรอยู่นิดนึงครับ เอาสินค้าออกมาแบ่งปันให้ลูกค้าที่รักของเราทุกคน วันนี้ครับทุกคนที่ให้ความสำคัญกับ WinWinPool ท่านจะได้ส่วนลดที่สำคัญในโปรโมชั่นวันสำคัญวันนี้ครับ 12% โปรโมชั่นวันแม่ครับวันนี้ผมวิชาต้องจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวว่างๆก็เรากลับมาคุยกันอีกครั้งในเรื่องราวของสระว่ายน้ำนะครับ เป็นความรู้นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ติดตามในทุกช่องทางของ WinWinPool วันนี้จากลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ